ยารักษาโรคในหู หนึ่ง ยาหูทิพย์ นำลูกลำโพง น้ำเมล็ดในมะนาว น้ำลูกประคำดีควาย น้ำยาฝิ่น น้ำเห็ดขี้วัว น้ำเนรภูสี น้ำดีงูเหลือม น้ำมันงา รวมสรรพยาแปดสิ่ง เอาสิ่งละหนึ่งถ้วย หุงให้คงเหลือแต่น้ำมันใส ฝีมีแม่ มีตัวในหัว ถ้าลามเปื่อยออกมาข้างนอก เอาน้ำมันนี้ทาหาย ถ้าเป็นน้ำหนวกออกมา เอาสำลีจุ่มน้ำมันแล้วยอนคาไว้ในหูสักครึ่งชั่วโมง สอง ยาทิพโสต กระบูนหนักหนึ่งเฟื้อง มูลฝิ่นหนึ่งเฟื้อง สารส้มหนึ่งสลึง น้ำประสานทองสองสลึง ขมิ้นอ้อยสดหนึ่งบาท เมล็ดเม็ดลำโพงหกสลึง รากโดไม่รู้ล้มหกสลึง รวมสรรพยาเจ็ดสิ่งใส่ผสมกับน้ำมันงา ตั้งไฟเคี่ยวคะเน พอกากเหลือยกลงจากเตา กรองเอากากทิ้ง เอาน้ำยาใส่ขวดเก็บไว้แก้หูเป็นน้ำหนวก แก้ปวดหูคันหู หูอื้อหูตึง เป็นฝีในหูก่อนใช้ยานี้ควรเอาสำลียอนหูให้สะอาดเสียก่อน แล้วเอาสำลีชุบยายอนหูบ่อยๆ สาม ยาแก้ปวดหูหนึ่ง เอาคราบงูเผาไฟบดให้ละเอียด แล้วใส่หลอดกาแฟเป่าเข้าในหูแก้ปวดหู สี่ ยาแก้ปวดหู สอง เอารากโดไม่รู้ล้มฝนกับสุรากรองให้สะอาด หยอดเข้าไปในหูแก้ปวดหูแก้ฝีในหู ห้า ยาแก้ฝีในหูหนึ่ง ขมิ้นอ้อยสดเมล็ดลำโพง สรรพยาสองสิ่งนี้คะเนพอสมควรตำแล้วกรองเอาน้ำหยอดหู ถ้าใช้น้ำน้อยไม่พอ ถ้าใช้น้ำน้อยไม่พอใช้ไม่พอใช้จะเติมน้ำสุกลงไปบ้างเล็กน้อยก็ได้ หก ยาแก้ฝีในหูสอง กระทือสด ไพลสด ขมิ้นอ้อยสด ใบกาฝากมะม่วงสด รวมสรรพยาสี่สิ่งตำคั้นกรองเอาแต่น้ำ และเอาน้ำมันงาส่วนเท่า ส่วนเท่ากันกับน้ำยาผสมลงไป หุงให้คงเหลือแต่น้ำมัน หยอดแก้ฝีในหูที่แตกแล้วก็ดี ยังไม่แตกก็ดี หาย เจ็ด ยาแก้หูอื้อหูตึง พริกไทยเจ็ดเม็ด กระเทียมเจ็ดเม็ด มูลฝิ่นเท่าเม็ดถั่วเขียว ดีงูเหลือมเท่าเม็ดถั่วเขียว ลูกลำโพง รวมสรรพยาห้าสิ่ง เอาลูกลำโพงมาควักเม็ดออก เอาเครื่องยาทั้งนั้นใส่ลงไป เอาน้ำมันมะพร้าวใส่เคี่ยวแล้วกรองใช้สำลีชุบยอนหู แก้หูอื้อหูตึง แปด ยายอนหูแก้คัน เทียนทั้งหัวกระเทียมสรรพยาหกสิ่งนี้ ทำผงเคี่ยวกับน้ำมันมะพร้าว พอยาออกดีตั้งทิ้งไว้ให้เย็น ช้อนเอาน้ำมันส่วนใส ยอนหูแก้คัน จบ ยารักษาโรคในหู